คราวนี้ดูมาตรา สี่สิบ บุคคลใดซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินงานของห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัด รู้ว่าเจ้าหนี้ของนิติบุคคลดังกล่าว หรือเจ้าหนี้ของบุคคลอื่น ซึ่งจะใช้สิทธิ์ของเจ้าหนี้ของนิติบุคคลดังกล่าว บังคับการชำระหนี้จากนิติบุคคลดังกล่าว ใช้หรือน่าจะใช้สิทธิ์เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ ประเด็นตรงนี้ครับ มันมีตรงที่ว่าใช้หรือน่าจะใช้สิทธิ์เรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ มีเคสของลูกค้านะครับ ในยุคสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีก่อน ลูกค้าเดินมาเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วเราอ่ะกำกับว่าฟ้องคดีอาญาเนี่ยมาตรา สี่สิบ นะครับ ตรงไปที่ตัวกรรมการของบริษัทลูกหนี้ ว่าเขาอ่ะทำการย้ายทรัพย์สินออกจากงบการเงิน หลักฐานปรากฏชัดเจนว่าเขาย้ายทรัพย์สินออกจากงบการเงินนะครับ แล้วก็หลักฐานก็ชัดเจนว่าเขาเพิ่มค่าใช้จ่ายในงบการเงิน ก็คือเพิ่มค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุนที่ส่งผลทำให้กำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ขอมาโฟกัสไอ้เรื่องการเพิ่มค่าใช้จ่ายในงบกำไรขาดทุน เช่นไปจ้างที่ปรึกษาทำให้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันเยอะขึ้น ทำให้กำไรกลายเป็นขาดทุน ก็นี่อย่างเงี้ยครับ ถ้ากำไรเขาจ่ายหนี้ได้ถูกไหม แต่พอเขาขาดทุนปุ๊บเขาจ่ายหนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไอ้การเมคข้อมูลบนงบการเงิน เมคมาแล้วทำให้เกิดการจ่ายหนี้ไม่ได้ ทั้งหมดทั้งทั้งปวงตรงนี้ทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดการจับว่างบการเงิน เช่น ทรัพย์สินหายไปนะครับ เพิ่มค่าใช้จ่ายเข้าไปบนงบกำไรขาดทุน แล้วทำให้เกิดการขาดทุนหรือกำไรลดลง ทั้งหมดตรงนี้ถ้าหาหลักฐานเจอ มันเข้าเรื่องของการย้ายซ่อนโอนวงเล็บหนึ่งครับ เห็นไหมครับ เข้าย้ายซ่อนหรือโอนให้แก่ผู้อื่น ซึ่งทรัพย์สินของนิติบุคคลดังกล่าว เอาทรัพย์สินออกให้กับภรรยา ก็คือการย้ายทรัพย์สินทำให้บริษัทลูกหนี้เนี่ยนะครับยากจนลง ทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบ ไม่ได้รับชำระหนี้ แต่บางส่วนหรือทั้งหมด การเพิ่มค่าใช้จ่ายที่จอมปลอม ไม่ได้จ่ายไปจริง แค่ว่าทำให้บริษัทขาดทุนเพื่อจะได้ไม่มีเงิน ก็คือขนเงินออกไปให้กับนอมินี มาเป็นคนรับเงินค่าที่ปรึกษา พวกนี้เงินออกไปแต่อะไรครับ แต่นอมินีพวกนี้ไม่ได้ทำงานให้กับบริษัทจริง เป็นการทำเท็จบนงบการเงิน เพื่อให้เจ้าหนี้ได้รับความเสียเปรียบ เงินของบริษัทถูกไซฟอนออกไป หายไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเคสพวกนี้คือการย้ายซ่อนโอนนะครับ